วันนี้เราจะมาส่องส้มที่ทำไว้นะคะ ส่องไอ้ส้มหมูนะคะ เราจะมาส่องกันเนาะ กลิ่นออกแล้วค่ะทุกคน กลิ่นเปรี้ยวออกแล้ว กลิ่นเปรี้ยวออกแล้วจ้ะ น่าจะเป็นแล้วนะ ทำเมื่อวันพุธนะคะ เนี่ย เรามาดูกันนะคะ ทำวันพุธตอนดึกๆนะคะ เป็นแล้วจ้ะ ดูสี เป็นแล้ว เป็นแล้ว กลิ่นเปรี้ยวออกเลย เรามาแกะดูกันนะคะ นี่อันใหญ่หน่อยนะคะ เราทำไม่กินเองเนาะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แข็งโป๊กเลยค่ะทุกคนเนาะ สุดยอด ผ่าดู เนี่ยทุกคน ผ่ามาเป็นอย่างนี้ค่ะ หอม อาจจะไกลหน่อยนะคะทุกคน ผ่ามันก็เร็วดีนะคะทุกคน ทำไมเปรี้ยวไวก็ไม่รู้นะคะ น้ำมันไหลออกนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยเปรี้ยว ดิฉันจะยำใส่แหนมนะคะ แหนมทำไว้แล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ชิมเลยนะคะ เปรี้ยวได้แล้วค่ะทุกคน แต่เค็มไปนิดนึงนะคะ ว่าใส่เกลือเยอะ แต่ถ้าเอามาทอดใส่ไข่นี่อร่อยค่ะนะ เอามาทำกินกับข้าวพอดีเลยค่ะทุกคนเนาะ เนี่ย เราก็จะมาผ่าอันนี้ดูนะคะ ทำกินเองก็ได้ค่ะทุกคน เนี่ยแข็งโป๊กเลยค่ะ เห็นไหม น่ากินไหมคะเนี่ย ใช้ได้ค่ะ ถ้าคนกินเค็มพอดี แต่ดิฉันกินออกเปรี้ยวนะคะทุกคนน่ะ น่ากินไหมคะ สีสันเนาะ สีสวยมากค่ะวันนี้ คิดว่าดิฉันต้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ข้างนอกความเย็น ความเปรี้ยวก็จะมากขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำยำแหนมนะคะทุกคน นี่ จะใส่หมดนี่เลย กินแบบเน้นๆเลยนะคะ เพราะเราทำเองเนาะ มารอลุ้นนะคะ น่ากินไหมเอ่ย เมื่อกี้ลืมไปนะคะ ลืมไป <laughs> ว่าทำคลิปอยู่นะคะ ก็หิวอะเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ตอนที่คั้นนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน แล้วก็ไอ้ข้าวทอดเราก็ทำใส่ไว้ช่องแข็ง แล้วก็แค่เอามารีฮีทนะคะทุกคน ใส่ถั่วลงไปเนาะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ มื้อเย็นนะคะทุกคน เนี่ย น่าทานค่ะทุกคนเนี่ย ทำกินนะ คนไทยในต่างแดน หอมก็ไม่ครบ ฉันใส่หอมใบเปนะคะ แล้วก็ต้นหอมเนาะ แค่นั้นก็พอแล้ว เอาที่เรามีในครัวทุกคนเนาะ น่าทานนะคะทุกคนเนี่ย หนังหมูแบบใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่เนาะ เดี๋ยวชิมให้ดูเลยนะคะ ชิมแบบนี้เลยนะคะ อร่อยทุกคน เนาะ เนี่ย ยังไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้ออกกล้อง ไปแล้วค่ะ มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ ไป เมื่อกี้ดิฉันลืมใส่พริกนะคะ มาใส่พริกก่อนว่ามันขาดอะไรเนาะ ก็พริกก็คั่วไว้ตั้งแต่วันนั้นนะคะเนาะ 2-3 วันที่แล้วไม่เป็นไร แต่เรากินเองเนาะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะเนาะ ก็ใส่พริกผงลงไปนะคะ ก็จะมากินนะคะทุกคนเนี่ย จะกินตอนที่ใส่พริกเมื่อกี้ว่ามันพอกัดเข้าไปมันทำไมมันขาดอะไรนะคะ ทุกคนเนาะ นั่นไม่เป็นไร แล้วก็ขาดแล้วก็เติมได้นะคะ เนี่ย ก็ห่อคำใหญ่ๆ เลยค่ะไป เมื่อกี้ดิฉันจัดไปสองคำแล้วค่ะนะ แล้วก็มีผักเนี่ยนะคะ ผักสองอย่างนะคะ นี่ก็เป็นอาหารเย็น มาค่ะ มาทานด้วยกันเนาะ ขลุกขลักในการตัดต่อนะคะ ทุกคนขออภัยด้วยนะคะที่เข้ามา